สวัสดีครับ เอฟ ซี เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีทุกท่านครับ กับบรรยากาศเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง ของเตรียมพัฒน์ปทุมธานีของเราครับ ไปดูครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรครับ
รวมกันมันคงในความภาคเพียรผลลัพธ์หมุนเวียนกลับมาถึงตน เพื่อสังคม เพื่อชาติไทยสามัคคีมีไว้คนดียิ่งใหญ่เลิศล้น ชมพู่โบกสะบัดพระเกี่ยวเด่นชัดทุกทุกคน สถาบันเริ่มต้นเด่นดี
สถาบัน การศึกษาเยาวชน พวกเราเริ่มต้นด้วยการรักเรียน รวมกันมันคงในความภาคเพียรผลลัพธ์หมุนเวียนกลับมาถึงตน
ครับวันนี้เป็นวันสอบวันแรกนะครับของการคัดเลือกนักเรียนใหม่ม หนึ่ง และม สี่ นะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเตรียมพัฒน์ปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของม หนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนนะครับที่แสดงความประสงค์นะครับ อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของลูกพระเกี้ยวน้อยเตรียมพัฒน์ปทุมธานีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจกับท่านผู้ปกครอง รวมไปถึงขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติเตรียมพัฒน์ปทุมธานีนำบุตรหลานของท่านมาสมัครเรียนและก็สมัครสอบเพื่อเข้าสู่ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มองไกล เพื่อไทยในอนาคตการเตรียมอุดมศึกษา พัฒนาการให้เจริญสุขสันต์ตลอดไป ดังสายโลหิตเดียว